สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม สองห้า หกหก นะครับ เช้านี้ผมมาจังหวัดพิจิตรนะครับ ไปที่ศูนย์พระชมรมพระเครื่องจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้อยากฝากให้ติดตามนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเล่นพระแบบยุคเก่าอ่ะ เป็นการเล่นพระยุคเก่า เดี๋ยวลองมาติดตามชมดูนะครับว่าผมจะได้พระทั้งหมดกี่องค์ และจะได้ขายพระทั้งหมดกี่องค์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้ครับ สิ่งที่เตรียมมาวันนี้นะครับ สมอง หนึ่งใจสองตานะครับ แล้วก็กล้องส่องพระ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหนนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ศูนย์พระเครื่องนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้นะครับ พี่เจตท้ายน้ำ
โอ้โหสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ อันนี้น้องจ๊าบท้ายน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ เออวันนี้มาไกลนะครับ วันนี้
จับจับ
พี่เอก พี่เอกพิจิตรนะครับนะครับโอ้โห นี่ศูนย์พระเครื่อง มาตรฐานนะครับ ของอาจารย์ใจตะพานหิน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศร้านนะครับ ที่นี่ทั้งออกเซอร์ ออกเซอร์เขาเรียกออกเซอร์เลยนะ
บัตรบัตรอะไรนะพี่โจ้สมาคม
บัตร บัตรสมาคมนะครับ อันนี้เห็นเสื้อขาวนี่ พี่ชัยนะครับ พี่ชัยบางคลานนะครับ ทักทาย FC หน่อยครับพี่ชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาห้าสิบห้าอันนี้ห้าพัน
อ่า จันชัย
ครับ
อันนี้เหรียญนี้เปิดเท่าไหร่
เอายี่สิบสาม
ไอเหรียญเก่าผมปะเนี่ย
ไม่ใช่เหรียญเก่าคุณ ขายไปแล้วนี่เหรียญใหม่เซรามาเลย
อ๋อ
หน้าไปไร คุณไม่
ชมบรรยากาศนะครับ
จมูกเลยพี่จะสามสิบได้ไหม
อืมจิรักต่อดีต่อดีต่อดี
จานเชื่อพอทบไปนะ
ผมดูไม่ ผมดูไม่รู้นะ เนี่ยครับ
สามสิบพอขยับได้หน่อย
แต่ถ้าเล่นถ้าเล่นถ้าเล่นแบบยุคเก่านะครับ ก็จะเป็นแบบว่า เอาพระมาเทิร์นกันแล้วก็ตีแปะราคานะครับในยุคเก่ามันก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ ในการเล่นพระนะ
เครื่องช่างไงพี่
เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ
เฮ้ย น่าจะมีนะ สองกำ
โอ้โหเล่นผมโดนเลยนะ
ฮะ
ถ้าเล่นโดนเลยนะ
อะไรใจเองเท่าไหร่ เอง
ประมาณสองสามสี่
เหรอประมาณ
ไม่ซื้อจอมซื้อดิ
ดูเป็นอ่ะ
กูอยู่ด้วย
เอาทุนนะพี่สิบเอ็ดไม่ละสิบเอ็ด
เอว่าไงเพื่อน
ต่อแล้วไม่ละสิบ
เฮ้ย นายต่อ
แสนหนึ่งน้องมาสิบเอ็ด
นายเลยต่อสิ
ผมซื้อผมก็ขายได้สิบเอ็ดจริงๆชั่วโมงนี้ โน้ตลมศักดิ์
นายโน้ตหลุดเหรอ
โน้ตลมศักดิ์